ข้างนี้ที่ทาแล้วกับข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนกลับมาพบกันต่อที่ช่องKATOR ISME ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า cushion ค่ะเป็น cushion สำหรับคนเป็นสิว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะประสิทธิภาพของเขาเป็นอย่างไรบ้างกันน้ำกันเหงื่อได้แค่ไหนนะคะ แล้วมันเหมาะกับคนเป็นสิวยังไงบ้าง ในระหว่างวันเนี่ยก็มี all day test ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับเจ้าตัวนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ตัดกลับมาที่หน้าสดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันกับเจ้าตัว product ตัวนี้กันก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือ Charmiss Matte All Day Acne Cushion SPF 50 PA 4 บวก cushion ตัวนี้นะเขาเป็น cushion ที่ทำออกมาสำหรับคนเป็นสิวเนาะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะมีsalicylic เข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะ ควบคุมความมันต่างๆ0%แอลกอฮอล์พาราเบน แล้วก็น้ำหอมด้วยนะจ๊ะ ตลับคือสวยมากเลยเป็นสีเขียวที่แบบด้านในเขาก็ทำมาแบบดูดีเลยนะ ตัวพับแบบมีความนุ่มนิ่มมากเลยอะข้อสังเกตของต่อคือมีเบอร์ 02 ผิวขาวเหลืองอย่างเดียว ในราคาเท่านี้ แล้วก็มีสีเดียว อาจจะไม่ครอบคลุมสำหรับแบบทุกสีผิวสักเท่าไหร่นะคะใน range ราคาใกล้ๆกันเนี่ย ประมาณเนี้ยก็มีสีให้เลือกอยู่นะคะ จนแบบเราไม่แน่ใจว่า เอ้ย ของหมดหรืออะไรยังไง ก็เลยทักเข้าไปถามแบรนด์นะ ตอนที่ต่อซื้อนะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีสีออกมาเพิ่มแล้วหรือยังเขาก็แจ้งไว้ว่ามีสีเดียวฟึบ ให้เนื้อ cushion มาเยอะมาก ฟืบส่วนตัวคิดว่าสีผิวประมาณต่อเนี่ย สามารถใช้ cushion เจ้าตัวนี้ได้ ตัวนี้เขาจะให้finish ที่เป็น semi matte นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทาไปพร้อมๆกัน แต่ว่าสีของ cushion เนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะสำหรับสีผิวของต่อนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีผิวเข้มกว่านี้ก็ต้องไปลองดูนะว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นี่ก็ยังรู้สึกว่าค่อนข้างจะสว่างไปอยู่นิดหนึ่ง ตัวนี้เขามีสารพวก antioxidant ปกป้องผิวจาก PM 2.5 มาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พวก salicylic acid นะคะ ที่ช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบสำหรับผิวที่เป็นสิวสำหรับตัวต่อเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า cushion มีความสว่างไปอยู่พอสมควรนะคะ ข้างนี้ที่ทาแล้วกับข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทา ตัวเนื้อ cushion บางเบามากเลยค่ะปกปิดได้ดีเลยนะ ถึงขนาดว่าสีมันค่อนข้างที่จะขาวกว่าสีผิวของต่อเนี่ย แต่ว่ามีความบางเบาดีนะ ไม่หนักผิวไม่หนักหน้าเลย อยากจะให้เขามีสีอื่นๆออกมาเพิ่มอีกFirst impression เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเนื้อแล้วก็ความบางเบาของผิวมากๆ โอเคค่ะ มาดูกันใกล้ๆกันนะคะ ก็เจ้าตัวนี้เขาเคลมตัวเองมาด้วยว่า สามารถที่จะเบลอรูขุมขนได้นะคะ ก็อย่างที่เห็นเปรียบเทียบกันทั้งสองฝั่ง เขาสามารถที่จะช่วยเบลอรูขุมขนได้จริง ๆนะคะ ผิวที่ทาไปแล้วเนี่ยก็มีความสวยแล้วก็มีความเต็มขึ้นมาทันทีเลย นะสำหรับใครที่ผิวเข้มกว่าต่อเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาเลือกสีดีๆ ว่าเจ้าตัวนี้จะเหมาะกับตัวเองหรือเปล่านะคะ เจ้าตัวพับของเขานะคะ มีความนุ่มมากๆเลย คือไม่มีความรู้สึกว่ามันจะกิน เนื้อ cushion เข้าไปอยู่ในตัวพับสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าเราตบมาเนี่ยกดไปครั้งเดียวแล้วก็เอามาใช้เนี่ยก็สามารถที่จะเกลี่ยได้แบบทั้งหน้าเลยการปกปิดเนี่ยอยู่ในระดับ medium to full coverage เลยนะคะ ก็มีความขาวจริงๆแหละอย่างที่เห็น เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาชีวิตกันนะคะ ก่อนอื่นนะต่อขอใช้ setting spray Dazzle Me Get a Grip Setting Spray ลงก่อน 1 ชั้น โอเคค่ะ ในส่วนของคอนะคะ ต่อจะขอใช้เจ้าตัว beautilab BB Aura กับเจ้าตัว CC White Up 2 สีเนี้ยมาผสมกันเพื่อลงบริเวณคอนะคะ เพราะว่าสีมันจะได้ไม่ตัดกันมากเนาะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นเนื้อสีขาวค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเป็นเนื้อสีเนื้อนะคะสำหรับผิว2สีเนี่ยต่อแนะนำว่าไปที่เบอร์ 2 หรือว่าตัว BB เลยที่มันเป็นขวดสีทอง เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เขาก็จะช่วยปรับให้ผิวของเราเนี่ยมันขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ดูหนาดูโบ๊ะ มันก็จะมีความขาวขึ้นแบบ step หนึ่งว่าก็คือไม่ดูหนาดูโบ๊ะเท่าไหร่นะคะ กลับมาที่หน้ากันนะคะ เดี๋ยวต่อจะขอใช้เป็นเจ้าตัว shading นะคะ เจ้าตัวนี้ของ Melinda Shading เบอร์ 03 Medium to Deep นะคะ มาลงบริเวณกรอบหน้า วันนี้ก็เราต้องแก้ปัญหาในเรื่องของความขาวไปนิดนึง แต่รู้สึกว่าหลังจากที่ลงไปสักพักหนึ่งนะคะ สีเขาเนี่ยมันมีการ drop อยู่นะ Shading Stick ของ Melinda ตัวนี้นะคะ เขาก็เป็น Shading เนื้อครีมนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายเลยนะ ช่วยชีวิตเราไว้ได้หลายรอบแล้ว แล้วก็ช่วยทำให้กรอบหน้าของเราเนี่ยมันมีความชัดขึ้นได้ สวยอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ติดส้ม ไม่ติดอะไร ในส่วนของสีแก้มวันนี้นะคะ ต่อจะขอใช้เป็นเจ้าตัวนี้ For You True Skin Blush and Highlight Duo Cream นะคะ เขาก็มีสีที่มีความละมุนธรรมชาติมากๆ เขาเป็นเนื้อครีมนะเธอ เดี๋ยวต่อจะใช้กันกับเจ้าตัวฟองน้ำอันนี้นะคะ ปึ๊บสีเขาเนี่ยมันมีความสวยมาก สีมันไม่ได้แบบโดดไปขนาดนั้นนะคะ ก็ช่วยทำให้ได้ลุคที่สุขภาพดี ถ้าดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นชัดว่าชัดเลยอะว่าเขาจะมีเป็นเนื้อแบบมี shimmer อยู่ในเนื้อนี้ด้วยนะคะ ก็ทาไปแล้วมันก็จะมีความวาวๆนิดหนึ่งนะคะ แบบสุขภาพดี กลับมาใช้ setting spray ในการฉีดเซตอีกหนึ่งรอบ โอเคค่ะ ต่อจะใช้เป็นแป้งเจ้าตัวนี้นะคะของ Laneige Powder เจ้าตัวนี้นะคะ ในการเซตหน้าวันนี้นะ เขียนคิ้วนะคะ วันนี้ต่อจะใช้เป็นเจ้าสีนี้นะคะ ผสมกันกับสีนี้ในตลับของ Colourpop มันเป็น palette eyeshadow นะ แต่ต่อรู้สึกว่าช่วงนี้ชอบใช้สีฝุ่นมากเลย เพราะว่าสั่งเขียนคิ้วเนื้อฝุ่นไปแล้วเขายังไม่มา ก็เลยเอาอันนี้มาทาก่อน Palette ตาวันนี้นะคะ ต่อจะใช้เป็นของ Sassy Girl Can Eyeshadow Palette นะคะ เบอร์ 01 สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อจะเริ่มใช้กับสีตัวนี้ก่อน ลงเทือกเปลือกตาเลย ข้างล่างด้วยนะคะ สีจะได้เชื่อมกัน จากนั้นนะคะจะใช้เป็นสีนี้กับสีนี้ผสมกันนะคะ อีกหนึ่งทีนะคะ เพื่อสร้างความฉ่ำ glow มีมิติให้กับดวงตา แล้วก็จะใช้เป็น blending brush นะคะ ที่เป็นพุ่มใหญ่แบบนี้นะ blend ออกนะ ให้มันฟุ้งๆนะจ๊ะ มันจะได้ไม่ดูว่าสีเนี่ย มันชัดเกินไป เดี๋ยวต่อขอเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามัน ไม่เท่ากัน โอเค แล้วก็จะใช้สีที่เข้มที่สุดใน palette นะคะ กับแปรงพุ่มเล็กๆ ลงคัดเบ้าเบาๆ ขอบตาล่างนะจ๊ะ ต่อจะใช้เป็นสีที่เข้มที่สุดใน palette ลง หางตานะคะ เชื่อมกันกับข้างบน เราจะใช้ Brow It Dual Brow and Eyeliner นะคะ ตัวนี้เป็นสี Light Coffee แต่ว่าต่อจะใช้เป็นสีตัวด้านที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ มาสร้าง Dolly Eye กันนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ติดทนดีมากเลย เขียนชัดแน่นควบคุมเนื้อผลิตภัณฑ์ได้ดี แล้วก็จะไปใช้เจ้าตัวนี้นะ เป็นของ Baby Bright Rosy Eyeliner and Eyeliner นะคะ เบอร์ 02 เขาก็จะเป็นหัวที่เป็นแท่งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดินสอที่เป็นแบบวิงวิง เดี๋ยวต่อจะเอามาลงใต้ตาตรงที่เราสร้าง Dolly Eye ไว้นะคะ ให้ Dolly Eye ของเรามีความฉ่ำขึ้น เราก็จะได้ Dolly Eye ฉ่ำๆแบบนี้แล้ว แล้วก็มาปัดขนตาแล้วก็ดัดขนตากันค่ะ ต่อจะใช้เป็นเหมือนเดิมเลยเป็นที่ดัดขนตาของ beautilab นะคะ มาสคาร่านะคะ ตัวนี้เป็นของ Dazzle Me Mascara นะจ๊ะ ตอนนี้เขาจะให้ความยาวแต่ว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของความหนาสักเท่าไหร่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีขนตาอยู่แล้วประมาณนึงนะคะ แต่ว่าเขาจะเพิ่มความยาวของขนตาได้ดีเลยอะ ระหว่างที่เรารอมาสคาร่าแห้งนะคะ ต่อก็จะกลับมาใช้เป็นด้านที่เป็นอายไลเนอร์ของตัว Rosy Rose จาก Baby Bright เนี่ย มาเขียนเส้นอายไลเนอร์นะคะ จะวิ่งหางออกมาเป็นเส้นเล็กๆ ต่อออกมาจากเส้นขนตาที่เราปัดไว้อยู่แล้ว กลับมาที่ดัดขนตาอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่เจ้าตัวมาสคาร่าของเราเนี่ยมันเซ็ตแล้ว ขอมาที่ Palette Glow to Glow จาก Patis อีกหนึ่งรอบนะคะ ใช้เป็นสีนี้สี bronzer นะคะ สร้างกรอบหน้าอีกหนึ่งชั้น เพื่อมั่นใจว่าน้องเขาจะได้ไม่ขาว ไม่ดูขาวมากจริงๆลิปนะคะ วันนี้ต่อจะใช้เป็นตัว Bare Water Tint นะคะ จาก Romand เบอร์ 01 กลับมาที่ใช้ Setting Spray อีกหนึ่งรอบนะคะ อันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ ต่อจะออกไปทำงานกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:32 น.นะคะ ก็เดี๋ยว 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงเนี่ยกลับมาดูกันว่าหน้านี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้วก็การคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ เจ้า cushion ที่ทำออกมาสำหรับคนเป็นสิวเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะให้หน้าเนี่ยสวยไปอีกนานแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันนะคะ
ทุกคนค่ะตอนนี้ต่อถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาหน้ากับแสงธรรมชาติให้ดูนะคะ ก็ถือว่าสีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยังไปกันได้กับสีผิวของต่ออยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันไปเรื่อยๆว่าแต่ละวันระหว่างวันเนี่ยจะมีการ drop ขึ้นไหมหรือว่าพอ เจอเหงื่อเจออะไรกับความมันของเราแล้วน้องเขาจะ มีสีที่ขาวขึ้นหรือเปล่านะคะต้องมาดูกัน
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายโมง43 นาทีนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าเนี่ยยัง matte สนิทมากๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีตรงไหนที่เกิดความมันมากขึ้น หรือว่าจะเห็นว่าตรงไหนเกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลยตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ เห็นปะ แต่ว่าในเรื่องของการควบคุมความมันเนี่ยทำได้ดีมากๆเลย ไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันจะหนักหน้าขึ้นเลยตรงนี้ถือว่า happy มากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบแปด นาทีนะคะ อันนี้คือจะบอกว่าหน้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยหลังจากที่เลิกงานแล้วเนี่ยต่อไปนั่งกินหมูกระทะมากับหน้าเตาที่แบบร้อนๆเลยอ่ะเธอคือหน้าแบบแทบจะไม่มีความมันออกมาเลย แล้วไม่มีตรงไหนเป็นคราบเป็นก้อนหรือว่าเยิ้มอะไรตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ happy มากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการแบบเซตหน้าแล้วก็ควบคุมความมันเรามาซับมันกันนะคะ ดูดิ ลูบไปเนี่ยแทบจะไม่ติดเลยนะคะ เธอแล้วคือแบบ คุมมันได้ดีมากๆเลยอ่ะ ไม่มีตรงไหนที่เป็นคราบเป็นก้อนเลย แล้วที่ต่อชอบนะ ตัวเนี้ยคือตอนแรกที่ทาแล้วมันขาวใช่ไหม พออยู่ๆไปเนี่ยเซตเข้ากับผิวของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเหงื่อออกหรือว่าความมันที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันขาวขึ้นกว่าเดิมนะคะ นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ คุมมันดีมากๆ แทบจะไม่มีความมันติดออกมาเลยตัวนี้คือถือว่า happy มากๆ โอเคค่ะในเรื่องของการยึดเกาะความติดทนเนี่ยต่อให้ไปเลยเต็ม 10 เลยนะคะคือการแบบปกปิดอะไรเงี้ยคือทำได้ดีมากๆเลย แล้วก็การยึดเกาะติดทนเนี่ยทำได้ดีมากๆเลย อันนี้ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต่อพูดไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ในเรื่องของสีเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยากให้มีสีเพิ่มออกมาที่มันเข้มกว่านี้หรือว่าขาวกว่านี้นะคะเพื่อตอบโจทย์ทุกคนอะที่คนเป็นสิวแล้วก็อยากจะใช้ cushion สำหรับคนเป็นสิวเพื่อความสบายใจเนี่ยโทนหลากหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดทางแบรนด์เนี่ยพิจารณาเพิ่มตรงนี้ได้ก็ถือว่าน่าจะได้กลุ่มลูกค้าอีกหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ฝากไปถึงแบรนด์ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดทางแบรนด์มีหลายๆสีมาตอบโจทย์เขาเนี่ยเขาก็น่าจะ ได้ลูกค้าใหม่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต่อก็มาทำรีวิว All Day Test ให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะช่วยประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel นี้ด้วยนะคะไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย